ปัญหาที่ณวันนี้เราก็บอกว่าต้องแต่งตัวชุดนักเรียนไปโรงเรียนไหมต้องตัดผมทรงนักเรียนไปโรงเรียนไหมเด็กนักเรียนก็ถามว่าตัดไปเพื่ออะไร ตัดแล้วผมจะฉลาดขึ้นใช่ไหมตัดแล้วผมจะมีวินัยเพิ่มขึ้นใช่ไหม ก็รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นเราก็ตัดผมทรงนักเรียนมาโดยตลอดไม่เคยมีใครมาโหไปถึงกระทรวงศึกษาธิการร้องบอกว่าผมจะไว้ผมยาวเราไม่มีกระบวนการแบบนั้นในอดีตที่ผ่านมามากนักแต่ณวันนี้มันมีมาก เด็กเขาถามเลยว่า ก็นี่ไง คนที่ขับรถผิดระเบียบวินัยผิดกฎจราจรคนที่ก่อเหตุณวันนี้เอาไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ตัดผมมาเหรอที่บอกว่ามีระเบียบวินัยในวัยเรียนเอาไม่ใช่พวกคุณเหรอที่กำลังสร้างปัญหาให้กับสังคมณวันนี้ แล้วทรงผมมันสะท้อนถึงวินัยไหม โอ้โหพูดแบบนี้แล้วผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องคิดนะว่า มันสะท้อนจริงๆหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับว่าหลักสูตรใหม่ของเราเนี่ยม.6 ปีนี้เป็นปีแรกที่จะได้เรียนเล่มนี้นะครับชื่อว่าวิทยาการคำนวณของม.6 ซึ่งเนื้อหาเนี่ยหลักๆก็คือเรื่อง AI นะครับเป็นปีรุ่นนี้รุ่นแรกเลย ปีการศึกษานี้เป็นปีการศึกษาแรก ส่วนของม.5 เนี่ยอันนี้เป็นปีที่ 2 และได้เรียนมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับม.5 เนี่ยจะได้เรียนเรื่อง Data Science หรือวิทยาการคำนวณนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานของ AI และเนื้อหา 2 เล่มนี้ก็ดีนะครับสีสีทั้งเล่มนะครับแล้วก็เนื้อหามีกราฟมีอะไรเนี่ยที่ค่อนข้างดีทีเดียว ก็ถือว่าหลักสูตรของประเทศเราก็เรียกว่าทันสมัยนะครับ
แน่นอนครับเรื่องของ AI ปัจจุบันไม่ใช่ใหม่แล้วนะครับ AI เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1950 นะฮะ แล้วคำพูดว่า AI เนี่ยโดย Professor Herbert Simon ของมหาวิทยาลัย Carnegie Mellon ซึ่งวันนี้ มาอยู่ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังหนึ่งเดียวในเอเชียและแปซิฟิก เพราะงั้นเรารู้เรื่อง AI มาตั้งแต่จุดกำเนิด ประกอบกับพี่เอเนี่ยทำงานวิจัยจบปริญญาเอกทำเรื่อง AI เลย นะครับ เป็นคนแรกของโลกนะครับที่ใช้ AI ในการพยากรณ์การทรุดตัวจากการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพมหานครมันคนไทยเราทำได้มาแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้ พี่เอจบมา 20 ปีแล้วเนี่ยการพัฒนา AI ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างช้า ไม่ใช่เพราะไม่มีคนเก่ง เพราะว่าไม่มีคนใช้งาน
อย่างที่จะเล่าว่า AI เนี่ยเข้ามาได้หลายจุด แต่ AI ก็ยังไม่สามารถล้ำคนได้ คือarea ด้านการศึกษาผมคิดว่าเข้ายากสุด เพราะมันเป็นอะไรที่ซับซ้อน แต่สิ่งที่ AI เข้ามาเนี่ยปัจจุบันจะเป็น สิ่งที่ค่อนข้างจะ simple อย่างเช่นในห้องเรียนการจัดชั้นเรียนตอนนี้เป็นออนไลน์ และสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคนชอบอะไรคนไม่ชอบอะไร ดังนั้นเนี่ยการเรียนต่างๆเนี่ยมันเริ่มเป็นการเรียนที่แล้วแต่คน หรือเราเรียก personalization แล้วแต่เขาจะดู แต่ไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมด ดังนั้นทุกคนสามารถดีไซน์การเรียนของตัวเองได้ อย่างเช่นเนี่ยใน Harvard หรือในประเทศอเมริกาหลาย ๆ แห่งเนี่ยเขาก็เริ่มเอา AI เข้ามาช่วย เพื่อที่จะปรับปรุงวิธีการในการเรียนการสอนเขา คือการที่มีอาจารย์เก่งๆมีเยอะนะครับ แล้วถ้าเราเก็บข้อมูลพวกนี้แล้วเอา AI เข้ามาช่วย ก็จะทำให้สามารถให้บริการของสิ่งความรู้ที่อาจารย์เก่งๆเหล่านี้ถ่ายทอดไปได้ง่าย
หรือเคยเห็นคนที่ทำระบบ AI Face Recognition เนี่ยเอามาช่วยในการแก้ปัญหาคนมีอาการง่วงเวลาขับรถมันก็จะ detect เลยว่าสายตาเรา <laughs> เปลือกตาลงมาแค่ไหนแล้ว แล้ว อาการเกร็งของตาเนี่ยมันอยู่นานแค่ไหน ซึ่งนั่นก็ทำให้รู้ว่าคนคนนี้มีอาการง่วง ถ้าแบบนั้นมันช่วยเรื่องของอุบัติเหตุที่ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องการ AI Face Recognition เนี่ยเข้ามาช่วยในระบบการศึกษาเพื่อ อะไร ถ้าเพื่อจับตาดูว่าเด็กคนไหนตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนจำเป็นไหมถ้าเด็กไม่ตั้งใจเรียนเพราะไม่ชอบการสอนของครูล่ะก็เลยไม่สนใจมันผิดที่เด็กหรือผิดที่ครู แต่ถ้ามันเพื่อทำให้เด็กคนนั้นเขารู้ตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาสามารถที่จะมีทางเลือกมีกระบวนการตัดสินใจหลังจากนั้นไปได้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆได้ถ้าสมมติว่าระบบ AI เข้ามาช่วยประเมินความรู้ความเข้าใจของเด็กนักเรียนคือตาของคนรู้กับตาของคนที่ไม่รู้ฟังครูบรรยายหรือว่าเรียนรู้อะไรแล้วแบบ get กับไม่ get เนี่ยตามันจะบ่งบอกในลักษณะที่แตกต่างกันตาใสแจ๋วโอ้โหใช่เลยกับตาที่ไม่เข้าใจอ่ะมันหม่นหมองแตกต่างกันถ้าเอามา detect เพื่อบอกคุณครูได้ว่าสิ่งที่ครูสอนไปมีนักเรียนเข้าใจมากแค่ไหนก็อาจจะช่วยทำให้การเรียนการสอนมันถูกพัฒนาขึ้นไป
ในห้องเรียนห้องหนึ่ง ครูเนี่ย ก็ต้องสอนตามคนที่ อยู่หลังห้อง เพราะครูเนี่ยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ใครไม่รู้เรื่องครูจะพูดเป็น10รอบเลย เพราะงั้นเด็กที่เก่งอยู่หน้าชั้นก็จะนั่งแบบนี้ เมื่อไหร่จะไปบทเรียนต่อไปสักทีหนึ่ง หรือข้อสอบ ครูก็จะคิดว่า อิงเกณฑ์ เสร็จแล้วสิครับ AI จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการวัดผลในห้องเรียนและการทำข้อสอบ ต่อไปการเรียนรู้ออนไลน์ การทำข้อสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ จะทำให้คนที่เก่งพอตอบถูกถูกถูก AI จะทำให้ข้อสอบต่อไปยากยากยาก เช่นเดียวกันถ้าเกิดเด็กตอบผิดผิดผิด AI ก็จะทำให้ข้อสอบง่ายง่ายง่ายตอนนี้แหละครับ AI เข้ามาช่วยได้ ก็จะทำให้เด็กเก่ง ไม่ต้องรอ ให้เขาเก่งขึ้นไปสุดๆเลย ขณะที่เด็กไม่เก่งจะได้มีกำลังใจหน่อยลดลดลดประคับประคองเข้าไป ตรงนี้ AI ช่วยได้ 100%ครับ
วงการศึกษาเนี่ยคือน่าสนใจมากในการสร้างครู AI ครับเพราะว่า ครูก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับนักเรียนได้ตลอดเวลา แล้วเวลาที่นักเรียนอยากจะหาความรู้ก็อาจจะเป็นเวลาที่ครูนอนแล้ว สมัยที่เราเรียนกันก็เราก็อ่านหนังสือ 3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยจนแบบดึกๆ แล้วถ้าเราไม่เข้าใจปัญหาตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะโทรหาครูได้ เราก็จะไปเปิดหนังสือที่เขาเรียกว่า one way communication one way communication คือเราอ่านอย่างเดียวเรารับมาแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่สามารถถามต่อได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีครูที่เป็น AI ที่เราสามารถที่จะถามตรงนี้ไม่เข้าใจแล้วก็ AI ก็มาอธิบายให้มันเข้าใจมากขึ้น ผมว่าน่าสนใจ
คือถ้าเรามี AI แล้วช่วยให้ เด็กเนี่ยมีประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีขึ้น สามารถเรียนแล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น สามารถสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้มากขึ้นเนี่ยมันจะมีผลในทางปลายน้ำไปช่วยให้หน่วยงานอื่นๆ หรือว่าบริษัทอื่นๆ หรือธุรกิจอื่นๆเนี่ยมันโตไปด้วย ถ้าเราเอา AI มาแก้ต้นทาง เช่นทำยังไงให้เด็กเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น เรียนภาษาอังกฤษได้เร็ว แล้วก็เข้าใจดีขึ้น เด็กก็จะไปหาความรู้เองได้ พอหาความรู้เองได้เด็กก็จะเก่งเก่งในทุกๆศาสตร์ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราทำที่ต้นทางเนี่ยทำที่เรื่องการศึกษาเนี่ยอย่างน้อยเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยทำไงให้เด็กเก่งภาษาอังกฤษได้เนี่ยอันนี้มันจะไปกระทบปลายทางปลายน้ำอีกหลายเรื่อง ก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีการให้ความสำคัญเป็นมากเป็นพิเศษ
การศึกษาคนในชาติมันช่วยพัฒนาชาติ โดยเฉพาะขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไทยได้ ถ้าเราไม่พัฒนาตรงนี้แล้ววันนี้เราต่ำลงเรื่อยๆ คะแนนพิซซ่าเราด้วยความภาคภูมิใจนะในอาเซียนเราเองอาจจะดูแบบกลางๆดูท้ายๆด้วยซ้ำไป เราเคยแข่งขันกับเวียดนาม เราเคยแข่งขันกับมาเลเซียสิงคโปร์ในอดีตที่ผ่านมา ในสมัยผมยังเป็นเด็กๆจำได้ว่าเราแข่งขันกับกลุ่มนั้น แต่ณวันนี้เราแข่งขันกับลาวพม่า เราแข่งขันกลุ่มนี้แล้วกลุ่มนั้นอยู่เหนือเราไปเยอะฮะและโดยเฉพาะเวียดนามนะครับที่ประเทศไทยเองรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเคยอยู่ตามหลังเราอะณวันนี้การศึกษาของเวียดนาม และขีดความสามารถในด้านคะแนนสอบของเวียดนามเนี่ยซึ่งเป็นคะแนนด้านการวิเคราะห์ประเมินทั่วโลกเนี่ย มันบอกเลยว่า อีกไม่นานหรอก เราก็จะตามหลังเขา
เด็กในแต่ละช่วงเนี่ยที่มีข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยนะครับอยู่แล้วนะ ว่า attention เนี่ยของเขาเนี่ยความมีสมาธิของเขาในการเรียนต่อคาบเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเช่น เด็กอายุต่ำกว่า 5-6 ขวบเนี่ยนะครับ attention ของเขาเนี่ยจะไม่เกินเด็กเรียกว่าเด็กวัย preschool อ่ะเด็กในวัยอนุบาลเนี่ยเขาจะมี attention เนี่ยได้ไม่เกินแบบ 15 นาทีอ่ะ นะฮะนั่งเรียนเนี่ยถ้าจะตั้งสอนเขาอะนะเหมือนขึ้นเลคเชอร์เนี่ยเขาจะ attention ได้ไม่เกิน 15 นาที หรือว่าเด็กที่มันโตขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 2 ชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะชั่วโมงหนึ่งหรือว่าแบบ 50 นาที ซึ่งเราอ่ะจะพยายามจัดตารางสอนให้มันเป็นอยู่ 50 นาที ถ้าเราสังเกตนะตารางสอนของเราอ่ะจะอยู่ที่คาบหนึ่งประมาณ 50 นาที เพราะว่า attention ของเด็กมันจะอยู่ได้แบบ หลังจากนี้มันแบบกราฟมันตกแล้ว เพราะฉะนั้นไอการแม้แต่แค่การจัดตารางสอนของกระทรวงศึกษาธิการน่ะเราจะจัดตามอำเภอใจอ่ะไม่ได้ ในเมื่อคุณมีกระทรวงศึกษาธิการมาตั้ง ต้องเป็นชาติแล้ว ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดนะครับคุณสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ที่คุณเก็บเอาไว้ มาใช้ AI มี Data ของข้อมูลเด็กนะครับเรื่องเกรดเรื่องการสอบ NL การสอบ National Test การโอหนงโอเน็ตอะไรของเขาเนี่ยสมัยนี้นะครับเอามาทำดูว่าการจัดตารางสอนที่มันมีประสิทธิภาพจริงๆสำหรับเด็กไทยอ่ะไม่ใช่เด็กทั้งโลกนะเอาแค่เด็กไทยเนี่ยสรุปวันหนึ่งเนี่ยมันควรเรียนกี่ชั่วโมงและควรเรียนคาบและเท่าไหร่นะครับแล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยประชากรของเราที่มันขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่มันไปประกอบอาชีพอะไรบ้าง แล้ว way ของการสอนหนังสือของเมืองไทยเนี่ยมัน match กับภาคแรงงานที่ท่านเนี่ยต้องการจะผลิตหรือเปล่าหรืออุตสาหกรรมเนี่ยต้องการรองรับหรือเปล่าสายอาชีพมันควรจะเพิ่มขึ้นไหมหรือสายวิชาการมันควรจะลดน้อยลงหรือสาย research มันควรจะเพิ่มขึ้นอย่างไรเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วเราจัดเด็กเนี่ยที่มันมีแววตั้งแต่ต้นเนี่ยเอา AI เนี่ยมาจับแล้วประเมินแต่เราไม่ได้ judge เด็กแต่ละคนนะว่าเฮ้ย you ประเมิน AI ออกมาแบบนี้แล้ว you ต้องโตไปเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับแต่เราสามารถที่จะ support ทั้งหมดมันคือการ support มันคือการส่งเสริมเด็กให้มันไปใน way ที่ถูกต้องเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราคือการตัดเสื้อโหลเราตัดเสื้อโหลให้กับเด็กทุกคนรุ่นหนึ่งเนี่ยมีเด็กที่สอบเป็น admission เนี่ยนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่ 300,000 บวกลบ 200,000 ถึง 400,000 คนแล้วแต่นะครับตีว่า 300,000 บวกลบแต่ว่าเราตัดสูทไม่ใช่ตัดสูทโทษตัดเสื้อให้เขาเนี่ย เราตัดเป็นเสื้อโหลเลยเด็กบางคนตัวเล็กอ่ะเด็กบางคนตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่เราตัดเสื้อโหลเราก็ต้อง fit in กับทุกคนน่ะเพราะฉะนั้นเราแปลว่าเราเอาแค่คนตรง norm ตรงกลางที่เป็นแบบกราฟระฆังคว่ำแต่ส่วนปลายเนี่ยที่คุณเกินแบบสักผมว่าเมืองไทยเกิน SD ก็ลำบากแล้วผมให้ 1.5 SD เนี่ยที่มันเกินไปคุณไม่ได้ fit in กับเขาอ่ะการศึกษาไทยมันไม่ฟิตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น AI เนี่ยมันจะเอาเข้ามาช่วยได้มากเลยในวงการการศึกษาในการจัดการความเหมาะสมให้กับเด็กแต่ละคนว่าเขาควรจะมีการเรียนการสอนแบบไหนนะครับ
ขอร้องนะครับ อะไรก็ฟินแลนด์ถ้าเกิดประเทศไทยให้เด็กเข้าเรียนสายแล้วเลิกเรียนเร็วเนี่ยทะเลาะกับพี่คนแรกเลยครับ เพราะแค่นี้ความรู้ยังไม่ทันเลย ประเทศฟินแลนด์เขาอาจจะทำได้ เพราะทรัพยากรเขาเยอะ คนเขาน้อย รายได้สูงเก็บภาษีแพง บริบทแบบนั้นใช้ในประเทศไทยไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับ ขอร้องทีเถอะ ประเทศไทยต้องพูดถึงสิงคโปร์ ต้องพูดถึงจีน ต้องพูดถึงญี่ปุ่น ต้องพูดถึงบริบทแบบนั้นมากกว่า เพราะงั้นอะไรที่ฟินแลนด์ใช้ไม่ได้ว่านะครับดี แต่ต้องกลับออกมาคิด กลับออกมาถอดบทเรียนเป็นชิ้นๆจะดีกว่า วันนี้ประเทศไทยสิ่งที่ต้องทำถึงต้องขาดก็คือ ครูต้องสร้าง passion ต้องสร้าง passion ให้เด็กไทยเนี่ยกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะสู้ กล้าที่จะแข่งขัน ล่าสุด 2 วันที่ผ่านมา UAE ส่งยานบินอวกาศ ไปดาวอังคาร ลงทุนเป็นล้านล้านเพียงเพื่อต้องการให้เด็กอาหรับยุคใหม่ สนใจการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ต้องการเท่านั้น และพยายามจะสื่อสารบอกเด็กอาหรับทุกคนว่าลูกๆ น้ำมันมีหมด วันนี้ลูกๆ สิ่งที่ไม่หมดก็คือปัญญา วันนี้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกดูแล้วนะว่า คุณพ่อคุณแม่มั่นใจว่าลูกจะไปเหยียบดาวอังคารได้เหลือแต่ลูกแหละจะสู้ไม่สู้เท่านั้น message แบบนี้นั่นแหละ ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะเด็กไทยไม่แพ้ใครในโลก แต่ message แบบนี้ยังไม่ชัด พอ message นี้ชัด AI ก็ทำได้ นะครับหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเหนือ AI ขึ้นมาก็ทำได้มันต้องมีจุดเริ่มต้นด้วย passion ก่อน
เอาเนี้ยลูกพี่เนี่ยเรียนมัธยมอยู่ปวดหัวจะตายนี่โดนทั้งเดิมเรื่อง AI เรื่องอาชีพเนี่ยก็เลือกยากอยู่แล้วนะนี่โดนโควิดไปอีก <laughs> คือมันก็เลยยิ่งแล้วยังไงแล้วแถมมีคนตกงานเต็มไปหมดเลยเงี้ยจะเลือกเรียนอะไรดีแล้วก็ระบบการศึกษาเดิมมันไม่ได้ตอบนะอย่างลูกพี่เรียนระบบอังกฤษเรียน A level เนี่ยเขาจะถามว่าอยากเป็นอะไรตอนนี้ลูกพี่ก็จะค่อนข้าง frustrate ก็ไม่รู้คือมันไม่สามารถตอบได้ว่าอยากเป็นอะไรตอนนี้เพราะมันโลกมันวุ่นวายไปหมดเลยดังนั้นในการบังคับเด็กบอกว่าให้อยากเป็นอะไรต้องรู้เดี๋ยวนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้แล้วในโลกยุคสมัยใหม่
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นครูนะฮะเราอยากจะทดสอบเด็กคนหนึ่งเราอาจจะเอาการบ้านทั้งชุดเลยมีทั้งง่ายกลางยากยากมากไปให้เด็กคนนี้ทำเด็กคนนี้ทำไป3ข้อปุ๊บทำอะไรต่อไม่ได้แล้วคำถามคืออีก7ข้อที่เหลือทั้งหมด10ข้อเนี่ยอีก7ข้อที่เหลือเขาจะทำอะไรถ้าไม่ใช่การเดาถ้าไม่ใช่การมั่วแต่นั่นคือสิ่งที่ AI ต้องมานั่งวิเคราะห์พฤติกรรมของเด็กคนนี้ว่าเรียนรู้ได้แค่ไหนแล้วอะไรที่ควรท้าทายท้าทายไปแล้วเขาผ่านไหมไม่ผ่านกลับมาที่ stage เดิมเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนแล้วก็ท้าทายกลับไปใหม่ดูซิว่าเขามีความรู้เพิ่มไหมหรือว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปถึงระดับไหนยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนมากซึ่งถ้าจะให้ครูแต่ละคนมานั่งมอนิเตอร์หรือว่ามานั่งโฟกัสเด็กแต่ละคนเนี่ยคงเป็นเรื่อง ยากพอสมควรครูคนนั้นต้องใส่ใจแทบจะไม่มีชีวิตส่วนตัวแล้วล่ะชีวิตทุ่มเทกับเด็กนักเรียนเอาแค่ห้องเดียวนะฮะมีนักเรียนสัก 25-30 คนหรือ 40 คนโอ้โหนี่คืองานใหญ่มากสำหรับครู และนี่คืองานที่ครูต้องทำไม่ใช่งานที่ครูต้องทำคืองานสอนหนังสือสอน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 ไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าปลายทางเด็กนักเรียนเนี่ยเขารับได้มากน้อยแค่ไหนแบบนี้ฮะ AI จะเข้ามาช่วยในวิถีการศึกษาได้มากขึ้น
และวันนี้ประเทศไทย นอกจากขาดคนที่ทำอัลกอริทึมเรื่อง AI แล้วนะครับยังขาดมากๆก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูลแล้วข้อมูลที่น่าวิเคราะห์ที่สุดไม่ใช่ข้อมูลในตัวเลขแต่เป็นข้อมูลพฤติกรรมของมนุษย์การแยกระหว่างวิทย์กับศิลป์ของประเทศไทย ต้องยุติแล้วไม่ฉะนั้นจะไม่สามารถสร้างคน AI ที่ใช้งานได้อย่างแท้จริงเพราะการใช้ AI ได้ต้องประกอบทั้งทางด้านนัก โปรแกรมเมอร์ประกอบทั้งคนที่ต้องเข้าใจข้อมูลเชิงพฤติกรรมของมนุษย์ซึ่งอาจจะไม่ใช่อาชีพของนักวิทยาศาสตร์แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องเข้าใจและสามารถประติดประต่อทั้งหมดได้นี่แหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ณวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเด็กทั้งประเทศรู้ไหมว่าที่เรียนหนังสือไปเรียนไปทำอะไรเพราะเห็นเด็กออกมาเลยบอกไม่อยากเรียนหนังสือเรียนไปก็ไม่ได้ใช้อะไรแสดงว่าเขาไม่รู้ว่าเรียนไปใช้อะไรหรือกระทรวงศึกษาธิการไม่รู้ ว่าสิ่งที่ให้เด็กเรียนเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง มันเอาไปหรือยังที่ให้เด็กเรียนณปัจจุบันเนี่ยความรู้เยอะๆๆๆให้แต่ความรู้ณวันนี้ผมกล้าถามผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยใครที่เกินวัยมหาวิทยาลัยขึ้นไปแล้ววัยทำงานขึ้นไปแล้วคุณเอาความรู้ที่เรียนมาเมื่อ10ปีที่แล้ว15ปีที่แล้วเอามาใช้ในการทำงานมากแค่ไหนถ้าบอกไม่ได้ใช้ทำงานคำถามคือแล้วเรียนไปทำอะไรนี่แหละกระบวนการศึกษาที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปมันต้องเรียนไปเพื่อเอาไปใช้งานอะไรที่เป็น fundamental หรือว่าเป็นพื้นฐานอันนั้นโอเคคุณจำเป็นต้องเรียนเพื่อสร้างกระบวนการคิดแต่องค์ความรู้ ไม่รู้วันนี้อีก5นาทีรู้ อีก2นาทีรู้อีก1นาทีรู้อีกเสี้ยววินาทีก็รู้ก็ search Google เอาไงอ่านปุ๊บเราก็รู้ได้เพราะฉะนั้นความรู้จำเป็นไหมในปัจจุบันอาจจะบอกว่าจำเป็นน้อยกว่าการสร้างกระบวนการเพื่อไปสู่ความรู้เหล่านั้นนั่นแหละคือสิ่งที่การศึกษาบ้านเราต้องปรับตัวและต้องปรับให้เยอะด้วยต้องปรับให้เร็วด้วยณวันนี้ประเทศไทยเราขาดเรื่องของการแนะแนวการแนะแนวให้เด็กคนนี้รู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนเขามีคุณลักษณะแบบไหนที่จะไปเหมาะสมกับงานประเภทไหนในอนาคตข้างหน้าแล้วเส้นทางตรงนี้เขาจะพัฒนาได้อย่างไรเราเคยมีระดมความคิดกันว่า ถ้ามันมี AI ที่จะไว้คอยแนะแนวการศึกษาหรืออาชีพในอนาคตข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องพึ่งบุคคลนะเอา AI เรียนรู้ไปก่อนและ AI มันสามารถเพิ่มองค์ความรู้ให้กับระบบคอมพิวเตอร์ได้โดยง่ายการที่เราจะ duplicate ครูแนะแนวเก่งๆเนี่ยให้กับทั้งประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่อีกชาติหนึ่งก็ยังทำไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันจะ based on ความสามารถของแต่ละบุคคลและความสนใจของแต่ละบุคคลความสนใจของแต่ละบุคคลจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆวันนี้สนใจเรื่องถ้าบอกว่าสนใจกับเด็กนักเรียนอาจจะสนใจเรื่องการสอบเข้าสนใจเรื่องของอาชีพการงานในบางด้านที่ครูรู้สึกสนอกสนใจ AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยทำบทบาทหน้าที่ด้านการศึกษาแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นคือสิ่งที่เราต้องมองไปข้างหน้ามากขึ้น
เราไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา